ตอนที่ 8 ความสงสัย
どう見ても伊達が撃ったようにしか見えん。
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม
これは何かの間違いです。
Yakuza Kiwami ภาคที่
これは現場にあったものだ。
2 ตอนที่ 8 กันนะครับ
鑑識で伊達の銃のものと判明。
ที่สถานีตำรวจ พวกตำรวจกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่ดาเตะเกี่ยวข้องด้วยบนอาคารอามาโนะ
何度も申し上げる通り、彼は我々の極秘捜査に協力してもらっているもので。
元刑事とはいえ、
ยังไงยังไงก็ต้องจับดาเตะให้ได้
銃の携帯など許せるはずはなかろう。
ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็
おっしゃる通りですが、
สื่อจะต้องขุดคุยเรื่องตำรวจอื้อฉาวแน่ๆซูโดและคุราฮาชิเปิดเผยว่า
彼の協力がなければ、ミレニアムタワーを爆破させた組織を特定するのは難しい状況でした。
พวกเขากำลังดำเนินการหลังจากการกลับมาของมาเฟียจิงกวนในคามุโร
君らが追っていた組織とは何なんだ？
人言派です。
โช จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ากองที่
人言派？
1 จะจัดการคดีนี้เองฝ่ายต่างประเทศและกองที่
何を言ってるんだ。人言派はとっくに壊滅したはずだ。
4 จะถูกปลดออก
いえ、公安部が
わかったね。
はい。わかりました。
以上だ。
ตัดกลับมาที่บาร์เซเรนา
ビデオに映っているのはほんの一部じゃない。
มีการอภิปรายว่าวิดีโอเฝ้าระวังเพียงพอที่จะกล่าวหาดาเตะได้งั้น
そんなことは幹部の連中にはわからない。
だとしても
หรอ คาวาระบอกว่าภาพนั่น
ビデオに映っていただけでどうして容疑者になるのよ。
น่าจะมาจากคนขายดอกไม้ ดาเตะ
今この町で起きた事件は
น่าจะออกจากเมืองไปสักพักนะ ถ้ายังอยู่ที่เมืองนี้ก็แค่รอให้ตำรวจมาจับแค่นั้น
全てビデオで検証することになった。
คิริวตัดสินใจว่าแผนการดำเนินการที่ดีที่สุดของเขาก็คือไปเยี่ยมคนขายดอกไม้ที่อาคารมิลเลนเนียมทาวเวอร์
あの男を射殺したのは私よ。銃を提出して証言する。
華やか。
ああ。
何か掴んだら連絡する。
久しぶりだな、桐生。
ที่มิลเลนเนียมทาวเวอร์
地下の次は
คนขายดอกไม้เผยข้อมูลที่เขามีเขาเสียใจที่เทปนั่นส่งไปถึงตำรวจก่อนที่เขาจะทันได้ตรวจสอบ
堂々と高層ビルの中に設備を持つとはな。まったくあんたがやることにはいつも驚かされるぜ。
เขาเปิดเผยว่าเขามีปัญหาเรื่องสายลับในองค์กรของเขา
綺麗なお嬢さんだな。
ที่นี่ จับตาดูคามุโรโชตลอด 24 ชั่วโมงแต่ตัวเขาก็ต้องนอนหลับพักผ่อนบ้างอะนะ
こう見えても府警四課の刑事だ。
คนขายดอกไม้ยังเปิดเผยอีกด้วยว่า
場所を特定しろ。
เขาคอยจับตาดูไดโกะอย่างใกล้ชิด
太平通りです。
จากนั้นก็เกิดไฟดับในระบบขึ้น
ビルは
ซึ่งทำให้คนขายดอกไม้ต้องเปิดไฟสำรอง
どうしたんだ？
และรู้ว่ามีคนบุกรุกทำลายห้องจ่ายไฟหลักอยู่
停電です。原因は？どうやら変電室に異常が起きたようです。
คิริวอาสาจะไปจัดการมันให้เองมันมาขัดจังหวะคิริวที่กำลังตามหาตัวไดโกะอยู่
非常用システムで対応します。
เช่นกัน
何者だ？何人いるんだ？
8人です。
この部屋はどこにあるんだ？
このビルの地下10階だが、退治してくれるのか？
ああ、何としても大悟の居場所を知りたいからな。
คิริวจัดการลูกกระจอกในห้องจ่ายไฟจนหมด คิริวก็พบกับชายคนที่ 8 นั่นก็คือฮายาชิ คนของกลุ่มพันธมิตรโอมิที่เคยมีเรื่อง
これで8 人目ね。
ああ、
กับคิริวเอาไว้เมื่อภาคที่แล้ว
最後の一人。
ตอนนี้ไอ้หมอนี่มันทำงานให้กับริวจิที่สั่งให้เขามาทำลายห้องจ่ายไฟ
ぶち殺したる。覚悟せや。
กำจัดฮายาชิลงได้ก็เปิดจ่ายไฟให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม
さあ、これで電気は戻ったわ。
よし、上に戻ろう。
堂島大吾の居場所を移せ。
はい。ボス。
故障か？
いや、誰かにハッキングをかけられています。
なんだと？
どうした？
何者かがシステムに侵入して妨害しているんだ。
これも合流会の仕業か。
状況から考えるとおそらくそうだろう。
くそ、早い。これじゃ対応できん。
代わって。
え？
早く。なるほど。
あいつ。
すごい。
เมื่อไฟกลับมาแล้วแต่ระบบก็ถูกแฮ็กจนคนของคนขายดอกไม้เอาไม่อยู่คารุจะ
人の心の奥までは覗けねえからな。
相手はかなりいるわね。
จัดการแฮ็กระบบสู้กับคนร้ายเอง คนขายดอกไม้จะบอกว่าข้อมูลของคารุเหมาะกับสายงานนี้ที่สุด
よし、行ける。
เธอจบวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ตั้งใจจะมาลงตำรวจแผนกที่ 4 โดยเฉพาะ แต่ทำไมนั้นยังเป็นปริศนาคารุแฮ็กชนะซะด้วยสิ หลังจากที่แฮกระบบพวกเขาก็พบว่าไดโกะอยู่ที่แชงกีล่าคิริวต้องรีบไปเพราะคนขายดอกไม้มีความเห็นว่า
堂島大吾の居場所が分かりました。
คนร้ายก็น่าจะรู้ว่าคิริวทราบแล้ว
太平通りに。
จากนั้นคิริวก็ต้องมุ่งหน้าไปยังแชงกีล่าสถาน
ここなの？
ああ。
ที่ที่อิจิบังเติบโตขึ้นมานะครับแต่ช่วงเวลานี้อิจิบังอยู่ในคุกกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันถูกทิ้งร้างเนื่องจากภาคที่แล้วมาจิมะขับรถพุ่งชนที่นี่เพื่อสู้กับคิริวมาจิมะหล่อสเละเลยล่ะครับ
その男を返してもらう。
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามชมได้ใน Yakuza Kiwami ภาคที่ 2 ตอนต่อไปกันนะครับ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
悪い。ゴダ会長は別の場所に連れてかれちまった。すまね
いや、
ติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
こっちも遅くなって悪かったな。
สวัสดีครับ
大丈夫か？
え。大丈夫じゃねえ。
ตามหาไดโกะจนเจอและช่วยเขาเอาไว้
死にそうだ。
どうした？
ได้ไดโกะจะบอกว่าพวกมันจับตัวประธาน
どっか怪我でもしたのか？
そうじゃねえ。
โกดะไปไว้ที่อื่นแต่ตอนเนี้ยโคตรหิวเลยว่ะคิริว
腹が減って死にそうなんだ。
それなら体の方は問題なさそうだな。